สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวการต่อเติมลานซักล้างหลังบ้านนะคะ ก็คือในส่วนของลานซักล้างตรงนี้เนี่ยจุดประสงค์ฟังก์ชันของการใช้งานก็คือในการเกี่ยวกับซักผ้าตากผ้านะคะ แล้วก็การทำความสะอาดต่างๆนะคะ ก็คือพวกคลีนนิ่งต่างๆเลย คราวนี้ก็มาดูว่า ได้มีการต่อเติมแบบไหนไว้ก็คือเพื่อที่จะเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูว่าเอออันไหนชอบไม่ชอบเอาไปปรับใช้หรือว่าต้องการแก้ไขนะคะ ก็ในส่วนแรกที่จะมาพูดถึงเลยก็คือในส่วนของหลังคานะคะ ส่วนของหลังคา อ่าก็คืออันเนี้ยที่เลือกใช้จะเป็น โพลีชีทตันแบบใสนะคะ ที่เลือกแบบใสเพราะว่าต้องการให้แดดส่องเข้าถึงเวลาที่เราตากผ้านะคะ เพื่อให้ผ้าแห้ง เพราะว่าตอนนี้ที่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือตัวหลังบ้านเองอะค่ะหันไปทางทิศเหนือ แดดที่ได้อะค่ะก็คือจะเป็นแดดเช้า ก็คือประมาณช่วงเช้าจนถึงประมาณช่วงบ่ายโมงนะคะ ไม่เกินนี้ก็คือเราจะได้แดดจากตรงนี้ เวลาตากผ้าก็คือตากกันในรอบเช้า นะคะ แล้วก็ในส่วนของระยะหลังบ้านเนี่ยพื้นที่เนี่ยจากตัวบ้านจนถึงรั้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะคะ ดังนั้นก็โครงสร้างของตัวกันสาดเนี่ยก็เลยเลือกเป็นแบบว่า อันนี้เป็นโครงเหล็กนะคะ อันนี้เราเราก็มาทาสีขาว เราก็ เขาเรียกว่าใช้แขนเหล็กอะค่ะมารับโดยที่ไม่ได้ตั้งเสา นะคะ ก็คือระยะ ที่คุยกับทางช่างไว้เนี่ยเนื่องด้วยเราใช้ตัวโพลีชีทตันใส น้ำหนักมันก็เลยจะค่อนข้างเบา ค่อนข้างเบานะคะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องตั้งเสาแล้วระยะที่ยื่นเนี่ยก็คือไม่ได้เกินเมตรห้าสิบนะคะเพราะเราจะเห็นได้ตอนนี้มันจะมีเรื่องของตัวพวกขอบปูนต่างๆที่มันยื่นออกมาอยู่แล้วนะคะ ประมาณสักหกสิบเซนนะคะ เราก็ยื่นไป ซึ่งพอที่ทำยื่นออกไปเนี่ยเราก็คือมีการเว้นระยะจากเพื่อนบ้านด้วย แล้วก็ใส่รางน้ำเข้าไปอีกนะคะ เพื่อเพื่อเพื่อกันน้ำกระเด็นไปทางเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ตัวรางน้ำที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นไวนิลที่ใช้นะคะ อ่า แล้วก็ที่เห็นนะคะก็จะมี รอกของราวตากผ้าตรงนี้ด้วย อันเนี้ยตอนที่ทำก็ได้แจ้งช่างที่ทำหลังคาไว้ด้วยว่าจุดประสงค์ ที่เราจะทำโครงหลังคาเนี่ย นอกจากมุงแล้วก็คือจะมีการแขวนราวตากผ้าซึ่งเป็นรอกสามารถหมุนได้ ก็คือจะอยู่ในระยะเนี้ยประมาณสองราวนะคะ ที่เห็น ที่เลือกไอ้ที่เป็นราวตรงนี้เนี่ย ก็เพื่อว่าความสะดวกสบายในการใช้แล้วก็ไม่เกะกะในส่วนของพื้นที่นะคะแล้วก็ต้องการตากผ้าในปริมาณเยอะๆอ่าก็อย่างที่เห็นอันนี้นะคะก็คือเราจะเห็นว่าเซตหนึ่งเนี่ยมันจะมี อ่าตรงตรงช่วงระยะหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณสองราวนะคะอันนี้ติดเอาไว้สามชุดดังนั้นก็คือจะมี การตากผ้าได้ทั้งหมดหกราวเลย เวลาที่ตรงไหนที่มันอยู่ติดกับปูนเนี่ยทางช่างราวตากผ้าเขาก็จะมายึดให้ตรงที่เป็นขอบปูนนะคะ แล้วก็ถ้าตรงไหนที่ไม่มียื่นออกมาก็คือยึดกับตัวหลังคาเลย นะคะ แล้วก็ลักษณะของการใช้งานก็ ไม่ไม่ยุ่งยากง่ายนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าเอ๊ะแล้วเราจะหมุนขึ้นไปได้ยังไง ก็จะมีเรื่องของระบบลอกนะคะ ระบบลอกตรงนี้ที่ให้มาก็คือจะเห็นรูนะคะ รูตรงนี้อันนี้ถอดอันนี้อันนี้อันนี้ถอดได้ ก็คือในหนึ่งรูเนี่ยก็คือเท่ากับหนึ่งราวที่เราจะหมุนนะคะ อย่างอันเนี้ยเราก็คือกำลังจะหมุน หมุนมีการมีการหมุน ลง ลงมานะคะ อ่าเพื่อที่ว่าเรากำลังจะตากผ้าซึ่งมันหมุนลงมาได้ ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แบบว่าต้องออกแรงเยอะอะค่ะ อ่า อย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวให้มาดูตัวราวใกล้ๆตัววัสดุของราวตากผ้าก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะแล้วก็มีช่องรูตรงเนี้ย เอาไว้แขวนนะคะเอาไว้แขวนพวกไม้แขวนเสื้อเข้าไปคือบางทีเราแขวนไปอย่างเงี้ยค่ะพอบางทีแบบ เออมันก็คือเขาก็ค่อนข้างเว้นเนื้อที่นะคะคือผ้ามันไม่ได้เบียดกันมากแต่บางทีก็จะมีมาแขวนระหว่างร่องเข้าไปด้วยเงียบๆเข้าไปด้วยนะคะเพิ่มเติม พอเราแบบว่าตากเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเราแขวนผ้าเสร็จแล้วเราต้องเอาขึ้นไปตากเราก็คือแค่หมุนยกขึ้นไปแค่นี้เอง ซึ่งเหมือนกับว่าเออ เราก็คือเหมือนกับ เอาไปตากข้างบนอ่ะมันดูแล้วมันก็ไม่เกะกะ เวลาแบบพอไม่ใช้เราก็คือพับเก็บเข้าไปเวลาเราเดินผ่านไปผ่านมาตรงส่วนของลานซักล้างอ่ะก็บอกเลยคือไม่เกะกะเพราะเดิมทีที่บ้านหลังเดิมอ่ะก็คือเมื่อก่อนก็จะใช้เป็นราวตั้งพื้นซึ่งมันค่อนข้างจะกินเนื้อที่แล้วก็เกะกะมากนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นไอเดียของคนที่อยู่คอนโด ก็เลยเอามาใช้จากตรงส่วนนี้นะคะ อ่าคราวนี้ก็จะเห็นนะคะว่าในส่วนของหลังคาที่เราใช้โพลีชีทตันใสเนี่ย มันจะดูไม่ค่อยใสนะคะอันนี้ก็คือหลังคาทำมาประมาณสี่ปีแล้ว แล้วก็มันก็เลยจะมีเรื่องของคราบ คราบพวกคราบฝุ่นคราบน้ำอะไรต่างๆที่มาเกาะนะคะ ก็ถ้าเกิดจะต้องให้ใสสะก็คือต้องขึ้นไปฉีดล้างน้ำข้างบนลงมา แต่ไม่ได้ทำนะคะ อ่า เราก็ถามว่าเรื่องของเสียงเป็นยังไงบ้างเรื่องของเสียงเวลาฝนตกอะค่ะก็จะเสียงดัง พอสมควรแต่ถ้าเราปิดหน้าต่างอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ดังแต่จะเป็นเสียงคนละแบบกับพวกเมทัลชีทนะคะ อ่า แล้วก็ แต่ว่าตัวตัวแสงอ่ะแบบตัวแสงเนี่ยถ้าเป็นแสงเนี่ยมันก็ทะลุจริงๆเลย แต่เวลาตอนนี้ที่เราถ่ายเนี่ยค่ะประมาณห้าโมงแล้ววันนี้ฟ้าครึ้ม คือค่อนข้างที่จะไม่ไม่ไม่มีแดดนะคะ อะไรประมาณเนี้ย อันนี้พอใช้ไปมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ อะไรเหมือนกับว่าเป็นเป็นแบบขุ่นขาวมากกว่าขุ่นมากกว่าขาวใส นะคะ อ่าที่จะให้ดู คราวนี้ตัววัสดุที่เรามุงหลังคาเนี่ยที่แบบใสอ่ะจริงๆมันมีให้เลือกหลายประเภทเลยเนาะแล้วแล้วก็ราคามันก็ต่างกันลักษณะก็คือจะเรื่องกันความร้อนเรื่องเสียงก็ต่างกันนะคะก็จะมีทั้งอ่าอย่างเช่นเมทัลชีทใสเดี๋ยวนี้ก็มีแล้ว เอ พี วี ซี ใสก็มีกระเบื้องลอนคู่ใสก็มีนะคะ อ่าหรือว่าพวกดีแกลสก็มีด้วย หรือคือถ้าเกิดแพงไปอีกก็มีพวกชินโคไลน์ของทาง เอส ซี จี ก็มีนะคะ ส่วนของตัวโพลีตันก็คือมันจะมีแบบโพลีอ่าโพลีแบบเดิมที่เป็นแบบรูปฟูซึ่งอันนั้นจะเปราะง่ายกว่า กว่าตัวนี้แต่ราคาก็จะถูกกว่าตัวโพลีชีทตันจะแข็งแรงกว่านะคะ อืม อ่าคราวนี้พอเรื่องหลังคา ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะที่ใช้ก็เพื่อนๆลองไปดูกันแล้วกันว่าจะทำแบบไหนแต่ถ้าเกิดเพื่อนที่มีลานซักล้างที่มันกว้างเนี่ยแล้วระยะกันสั่นที่มันยื่นเนี่ยมันมากกว่าเมตรห้าสิบก็แนะนำให้ตั้งเสานะคะให้แยกออกจากตัวบ้าน ก็คือมีการตั้งถ้ามีถ้ามีสี่สี่มุมก็ควรจะตั้ง เขาเรียกว่าอะไรอะ ตั้งเสาให้แบบ ไม่ไปยึดเกาะกับโครงในตัวผนังตัวบ้านนะคะจะได้ไม่เกิดรอยร้าวด้วยนะคะ อันนี้ก็ลองลองลองคุยลองศึกษาลองคุยกับช่างดูหลายๆท่านเพราะช่างบางคนก็อาจจะบอกว่าให้ยึดกับตัวบ้านเลยแล้วก็คือแค่ตั้งเสารับตรงรั้วหลังบ้านซึ่งอันนี้จะไม่ค่อยโอเค นะคะเพราะเวลาที่มันทรุดตัวปุ๊บมันก็จะดึงตัวบ้านมาด้วยมันจะเกิดรอยร้าวนะคะ รอยฉีก คราวนี้ก็มาดูในส่วนของพื้นนะคะ ตัวพื้นตรงนี้เนี่ยเดิมทีที่โครงการก็จะเป็นพื้นดินพื้นหญ้า นะคะ เอ่อ ก็ ตั้งใจว่าจะปูกระเบื้อง พอปูกระเบื้องมันก็มีเรื่องของน้ำหนักเนาะ เพื่อว่าสะดวกในการที่จะทำการซักล้างต่างๆแล้วก็มองว่าถ้าเราปูกระเบื้องโดยที่เราอะ คือมีประสบการณ์จากบ้านเดิมว่าปูกระเบื้องโดยที่ไม่ได้ลงเข็มเลยอะไรอย่างเงี้ยพอใช้ไปอะมันประมาณสักมันก็จะเริ่มเห็นอะประมาณปีนึงปีกว่ากระเบื้องมันก็จะเริ่มร่อนเริ่มแตกเริ่มดีดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพื้นก็จะทรุดไม่เท่ากัน นะคะ ก็ตัดสินใจที่จะลงเข็มเพราะว่าดูแล้วดินที่เนี่ยทรุดไปมากก็ลงเข็มนะคะโดยที่เลือกลงที่ระยะเข็มประมาณหกเมตรนะคะก็คือจะช่วยชะลอการทรุดตัวของพื้น หรือถ้าเกิดว่าบ้านไหนเพื่อนคนไหนมีมีงบสูงอ่ะบางคนก็ลงไมโครพายซึ่งการทรุดนี่คือมันค่อนข้างน้อยมากหรือแทบจะไม่ค่อยเห็นในการทรุดนะคะแต่ว่า มันก็ราคาสูงมากเช่นกัน คราวนี้ระยะเข็มอย่างเช่นหกเมตรสี่เมตรสามเมตรสองเมตรอะไรเงี้ยมันมีแบบให้เลือกลงระยะมากเลยนะคะมันก็คือแล้วแต่ว่า เอ่อมันก็คือขึ้นกับราคาด้วยราคาส่วนหนึ่งเรื่องของลักษณะการขนย้ายเสาเข็มที่จะเข้ามาด้วยนะคะอีกส่วนหนึ่งว่าเราเข้าได้เท่าไหร่ ก็คือบางที่คือพื้นที่ไม่อำนวยอะไรเงี้ยในการที่จะมา ลงเสาเข็มยาวๆนะคะอันนี้ก็อันนี้ก็ต้องพิจารณาดูเพราะต้องคุยกับช่างด้วยว่าอันนี้เอาเข้าได้ไหมถ้าเราจะลงระยะเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็หลังจากที่ลงไปแล้วเนี่ยก็คือปูพื้นนี้ก็คือกับปูกระเบื้องยาวไปเลยนะคะเพราะว่าส่วนพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นลานซักล้างแล้วก็กระเบื้องที่เลือกเนี่ยค่ะ จะเป็นกระเบื้องที่เมื่อโดนน้ำเนี่ย ไม่ค่อยจะลื่นหรือว่าลื่นน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้จะเป็นลายไม้ที่เลือกไว้คือของคอตโต้อันนี้ซื้อที่บุญถาวรนะคะ เพราะว่าที่เวลาที่จะทำเรื่องพื้นที่จะโดนแบบ เปียกเนี่ยจะกังวลเพราะว่ามี ผู้สูงอายุมีคนแก่ในบ้านนะคะแม่อะไรเงี้ยเวลาที่บอกเดินออกมาก็ต้องกันว่าเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเรื่องของการลื่นเนาะ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ต้องให้เพื่อนๆลองไปดูนะคะว่าชอบกระเบื้องแบบไหนลายไหนแล้วก็ดูความลื่นพื้นอันนี้เป็นองค์ประกอบ นอกจากเรื่องพื้นแล้วนะคะอ่าคราวนี้ก็มา ต่อกันที่ ตัวระบบแท้งน้ำ แล้วก็ตัวเครื่องกรอง แท้งน้ำอันนี้เป็นที่โครงการให้มาอยู่แล้ว นะคะ ก็อันนี้จำนวนลิตรก็จะมีการคำนวณการใช้นะคะอันนี้เพื่อนๆอาจจะลองไปถามเซลล์หรือหาข้อมูลดูก็ได้ แล้วนี่คือเครื่องกรองน้ำใช้อันนี้ของบ้านกรองน้ำเป็นการกรองน้ำใช้ก่อนที่จะลงแท้งนะคะ อ่าประโยชน์ก็คือเวลาเราล้างหน้าอาบน้ำต่างๆก็คือจะลดอาการที่จะเกิดการแพ้น้ำได้แล้วก็ทำให้เสื้อผ้าที่เราซักเนี่ย ลดอาการเป็นคราบเหลืองด้วยนะคะทำให้แล้วก็เรื่องเครื่องกรองน้ำกินก็จะยืดอายุการใช้งานมากขึ้น ก็คือลดการทำงานของมันให้มันเหมือนกับไม่ต้องทำงานหนักมากในการกรอง นะคะ แล้วก็เราก็ต้องดูเรื่องของระบบไฟต่างๆหลังบ้านนะคะเพราะว่าเผื่อเราออกมาตอนมืดๆกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือจะได้เห็นแสง มีมีไฟส่องสว่างด้วยค่ะไม่มืดเกินไปก็นี้ก็จะมีเพิ่มเติม ไฟตรงหลังบ้านซึ่งตรงนี้นี่เป็นไฟเดิมของโครงการซึ่งมองว่าไม่เพียงพอก็เลยติดตามแต่ละจุดเพิ่มเข้าไปนะคะ อืม เพราะเธอเพราะเคยทำแล้วแบบไม่ได้มองตรงจุดเนี้ยพอเวลาจะออกไปหลังบ้านที่มันมืด <laughs> ก็จะไม่ชอบก็เลยจะมีการเพิ่มไฟ แล้วก็เพิ่มก๊อกน้ำจุดในการใช้งานในการทำความสะอาดต่างๆนะคะเพราะถ้าเกิดต่อสายยางก็จะยาวมากถ้ามีแค่จุดเดียว ก็จะมีจุดริมๆที่เป็นก๊อกน้ำตรงนี้มีซ้ายมีซ้ายมือกับทางขวามือ ตรงนั้นนะคะ อ่า แล้วก็ ในส่วนของอ่างซักล้างนะคะ จริงๆอ่างซักล้างเนี่ยก็คือตั้งใจเลือกเป็นหัวปูนเลยเพื่อเพื่อแบบ ใช้งานได้แบบยาวๆไปนะคะแต่ว่าในส่วนตรงนี้มันก็เดี๋ยวนี้ก็มีแบบสำเร็จรูปเนาะที่เรามาวางมาใช้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้านแล้วก็จะมีตะแกรงที่อยู่ใต้เคาน์เตอร์ต่างๆเอาไว้ สำหรับเก็บกะละมังคว่ำกะละมังได้นะคะแล้วก็เก็บพวกน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยที่เราใช้ประจำ แล้วก็จะมีพวกชั้นตะแกรงนะคะแล้วก็มีพวก ตู้จัดเก็บนะคะเลือกที่เป็นบานปิดซึ่งอันเนี้ยเลือกของเลือกของคิงไว้นะคะซึ่ง ตรงที่เป็นเป็นบานปิดตรงนี้มันก็คือกันฝุ่นด้วยแล้วก็ฟังก์ชันที่เราใช้ก็คือเพื่อเก็บอุปกรณ์น้ำยาอาจจะมี พวกผ้า ก็เรียกตะข่ายซักผ้านะคะกันเขาเรียกถนอมผ้า อะไรต่างๆแล้วก็พวกน้ำยาพวกเราสต็อกของที่เป็นพวกผงซักฟอกมีพวกน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้ก็จะมีตัวที่เป็น เครื่องล้างจานที่อยู่ตรงนี้ด้วย โดยที่ อี พี ก่อนหน้านี้ที่แจ้งไปนะคะว่า เครื่องล้างจานไม่ได้ออกแบบวางแผนแต่แรกว่าจะอยู่ในครัวก็เลยต้องมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็ แต่ว่าตัวนี้มันต่อกับไอตัวท่อดักไขมันอยู่แล้วลงท่อดักไขมันเพราะว่าอันนี้เป็น ระบบเดิมที่โครงการออกมาให้อยู่แล้วนะคะสามารถที่จะลงถังดักไขมันได้เลย แล้วก็มีในส่วนของก๊อกน้ำท่อระบายต่างๆสำหรับเครื่องซักผ้านะคะ อันนี้ก็จะมีสองตัว เอาไว้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของพวก ราวต่างๆอันนี้ที่เห็นเนี่ยค่ะอันนี้คือราว ที่ทำยาวไปเลยสามารถตากได้โดยที่แบบจะเน้นตากพวก ผ้าคีริ้วพรมเช็ดเท้าต่างๆคือจะมาตากในราวนี้นะคะ อืมเพื่อจะได้แบบว่ามีพื้นที่ราวจะได้ไม่ต้องไปตากตรงราวด้านบนราวด้านบนนี่จะเน้นตากพวกเสื้อผ้าเสื้อผ้าที่เราใส่กัน นะคะแล้วก็ในส่วนของการต่อระแนงเขาเรียกว่ารั้ว รั้วระแนงบางตาต่างๆก็ อันนี้ อันนี้ก็คือเป็นการต่อจาก คือเราจะไม่ได้ไปตั้งบนรั้วเดิมหรืออะไรนะคะก็คือต่อเข้ามาภายในบ้านเพื่อที่จะไม่ได้เหมือนไปกินเนื้อที่ของเพื่อนบ้านนะคะ อืมก็คือต่อภายในแล้วนี้คือทางช่างเขายึดแบบนี้ไม่ได้ ยึดกับตัวเสา เสาของรั้วด้านในโดยที่ไม่ได้ตั้งเสาใหม่ไม่ได้ตั้งเสาลงกับพื้นนะคะ อืม ก็จะเป็นระยะประมาณนี้อันนี้ก็บอกอันนี้ระยะห่างต่างๆก็อาจจะต้องคุยกับช่างว่าเราต้องการให้มีช่องลมที่มันระยะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเพื่อให้ลมโฟเข้าบ้าน อ่าฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นความสูงของรั้วของรั้วก็มองว่าน่าจะประมาณสองเมตรเอาไว้สำหรับแค่บังสายตา นะคะ โอเค ส่วนตรงนี้ที่เห็นที่เป็นแผงเนี่ยนะคะ ที่เห็นเป็นแผงต้นไม้แต่ต้นไม้ที่เห็นต้นไม้ปลอมนะคะคือเดิมทีที่บอกว่าเราสร้างรั้วแล้วคือเพื่อต้องการบังสายตาเนี่ยแต่พอดีว่าหลังบ้านเนี่ยที่เรามีระยะเป็นสองเมตรกับติดกับหลังบ้านที่สองเมตรเนี่ยพอแบบมาอยู่แล้วใช้ชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าความส่วนตัวอาจจะแบบ ยังไม่ไม่โอเคยังยังยังไม่เยอะพอสมควรก็เลยทำผนัง นะคะ อันเนี้ยขึ้นมา แผงนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะมาบังตาอีกทีหนึ่ง แล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยเพราะว่าเวลาที่เรามองมาจากตรงหน้าต่างตรงนี้ซึ่งเป็นของห้องรับแขกอ่ะคือมองมาก็ไม่อยากจะเห็นมันเป็นสดซักล้างหรือเห็นเป็นแค่รั้วรั้วระแนงอะนะคะก็อยากเห็นให้มันเหมือนแบบสบายตานิดนึงมีต้นไม้อะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็มีแบบไฟอันนี้คือเอาแต่ละจุดของโครงการมาเพราะว่ามีเปลี่ยนไฟ ไฟด้านนอกของโครงการเราก็เลยเอามาปรับใช้กับตรงนี้นะคะ อืม เพื่อเวลามองมาเนี่ย เราก็จะได้รู้สึกว่าเออมันสวยงามนิดนึง ประมาณนี้ค่ะ จะเห็นว่าจะมีราวราวเต็มไปหมดนะคะเอาไว้ตาก เพื่อที่แบบจะมีตากพวก พรมเช็ดเท้าอะไรเยอะๆเพราะว่าค่อนข้างค่อนข้างที่จะแบบมีพรมเช็ดเท้าเยอะอะค่ะเพราะว่ามีทั้งพรมเช็ดเท้าที่ใช้ในครัวหน้าบ้านหน้าห้องน้ำอะไรต่างๆที่ต้องมาทำความสะอาด นะคะ อ่า โอเคค่ะ ก็สำหรับ อี พี นี้ที่รีวิวเกี่ยวกับลานซักล้างโซนซักล้างก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรต้องการถามหรือว่าคอมเมนต์เพิ่มเติมอะไรก็คือสามารถโพสต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำรีวิวบ้านในคลิปถัดๆไปนะคะ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ